สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหนังสือนะคะที่เราจะได้เรียนกันในปีการศึกษานี้นะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ให้นักเรียนดูก่อนนะ เพราะว่าเราจะได้รับหนังสือกันก็ต่อเมื่อเปิดเทอมแล้วนั่นเองนะคะเรามาดูหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องที่จะนักเรียนจะได้เรียนในวันนี้ก็คือ ความสำคัญของพุทธศาสนาและพุทธประวัตินะคะ มาดูตัวชี้วัดกันค่ะ หนึ่ง อธิบายความสำคัญของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ ในฐานะเป็นศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชน ตัวชี้วัดที่สองนะคะสรุปพุทธประวัติตั้งแต่บรรลุธรรมจนถึงการประกาศธรรม หรือประวัติศาสดาที่ตนนับถือตามที่กำหนด ซึ่งตัวชี้วัดที่นักเรียนเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ จะเป็นตัวชี้วัดที่คุณครูจะเก็บคะแนนนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดหรือใบงานนะคะ ซึ่งเป็นคะแนนเก็บด้วยนะคะนักเรียนมาดูนะคะว่าพระพุทธศาสนานั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้าง นักเรียนก็ทราบมาแล้วว่าประเทศไทยเรานั้นมีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติใช่ไหมคะ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่นั้นชาวไทยส่วนใหญ่จะนับถือพุทธศาสนานะคะ ส่วนนักเรียนที่นับถือศาสนาอื่นก็เรียนรู้ไปกับนักเรียนไทยพุทธด้วยนะคะพระพุทธศาสนานะคะ เป็นศาสนาที่สำคัญศาสนาหนึ่งของโลกนะคะ ก็เป็นศาสนาประจำชาติไทยมาเป็นเวลาช้านานแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามีอิทธิพลต่อโครงสร้างทางวัฒนธรรมไทยนะคะ และปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็นับว่าเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนานะคะ เนื่องจากเป็นที่ตั้งขององค์กรการพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกด้วยนะคะ ค่ะทีนี้นักเรียนเรามาดูความหมายของคำว่าศาสนากันนะคะ ศาสนาหมายถึงอะไรนั้นนะคะเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ศาสนาหมายถึงคำสั่งสอนของพระศาสดานะคะที่มุ่งให้มนุษย์เหล่านั้น ละเว้นความชั่วกระทำความดี รู้จักควบคุมตนเองนะคะให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี โดยไม่ต้องให้ผู้อื่นคอยว่ากล่าวตักเตือนนะคะ สรุปสั้นๆก็คือให้เราละเว้นความชั่วทำแต่ความดีแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือความหมายของศาสนานะคะ ต่อไป ความสำคัญของศาสนานะคะทำไมศาสนาถึงมีความสำคัญต่อคนไทยนะคะ มาดูความสำคัญหัวข้อที่หนึ่งเลยนะคะก็คือช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะสองช่วยให้บุคคลมีหลักในการดำเนินชีวิตที่ดี สามช่วยให้บุคคลรู้จักเหตุผลนะคะรู้จักผิดชอบชั่วดีด้วยตนเอง สี่ช่วยให้บุคคลมีชีวิตที่ราบรื่นแล้วก็สงบสุข ห้าช่วยให้มนุษย์มีอิสระสามารถควบคุมตนเองได้นะคะนี่แหละคือความสำคัญหลักๆของพุทธศาสนาของเรานะคะ ต่อไป องค์ประกอบของศาสนา ศาสนาพุทธของเรานะคะก็จะมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งก็คือศาสดานะคะศาสดาคือใครก็คือผู้ที่สั่งสอนศาสนาหรือผู้ที่ก่อตั้งศาสนาขึ้นมานั่นเองนะคะ อันที่สองหลักธรรม หลักธรรมคืออะไรก็คือตัวคำสั่งสอนนะคะ นักบวชล่ะนักบวชคือใครก็คือผู้สืบทอดนะคะหรือผู้เผยแผ่พุทธศาสนาต่อจากพระพุทธเจ้าคือใครคะ พระสงฆ์นั่นเองนะคะอันที่สี่พิธีกรรมนะคะพิธีกรรมก็จะเป็นการประกอบพิธีต่างๆตามแนวปฏิบัติของศาสนา ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรม งานบวชพิธีกรรม งานแต่งงานศพขึ้นบ้านใหม่อะไรเหล่านี้ก็ มีความสำคัญกับทางพุทธศาสนาของเรานะคะ อันที่ห้าศาสนสถาน ศาสนสถานมีความสำคัญนะคะ ศาสนสถานที่สำคัญของพุทธศาสนาของเรานั่นก็คือวัด ส่วนศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาอื่นๆก็จะ เรียกได้ว่ามีความสำคัญของแต่ละศาสนานั้นๆ อย่างเช่น สุเหร่าก็จะมีความสำคัญของ ศาสนาอิสลาม โบสถ์ก็จะเป็นศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาคริสต์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หก ศาสนิกชนก็คือคนที่นับถือศาสนานั่นเองนะคะ เรามาดูความสำคัญของพระพุทธศาสนากันนะคะ พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่นั้นจะนับถือพุทธศาสนา แล้วก็จะนำหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะทำให้สังคมไทยเรานั้นเป็นไงคะ มีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ นักเรียนดูภาพประกอบ อันนี้คือการไปประกอบพิธีกรรมเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนานะคะของพุทธศาสนิกชนไทยนะคะในวันสำคัญต่างๆนั่นเอง สองนะคะ พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมการทำความดีและพัฒนาจิตใจ นะคะ พระพุทธศาสนามีหลักธรรมคำสอนที่พุทธศาสนิกชนนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ความมีเมตตากรุณานะคะ ไม่ว่าจะมีไม่ว่าจะเป็นความเมตตากรุณาต่อคน ต่อสัตว์นะคะ ความกตัญญูกตเวทีก็คือการ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะ รู้จักตอบแทนบุญคุณ หรือการฝึกสมาธิ เป็นการฝึกสมาธิที่ทำให้จิตใจเรานั้นสงบสุขนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมในการทำความดีแล้วก็พัฒนาจิตใจ นะคะ ต่อไปเลยค่ะ อันที่สามนะคะ พระพุทธศาสนามีศาสนสถานเป็นที่ประกอบศาสนพิธี เมื่อ กี้นี้คุณครูก็บอกไปแล้วว่า ศาสนสถานที่สำคัญของพุทธศาสนาคืออะไรคะ ใครตอบได้บ้างคะ เก่งมากค่ะ วัดนั่นเองนะคะ วัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่น การทอดกฐิน เห็นไหมคะ เราจะไปรวม ตัวนะคะ ชาวบ้านก็จะมาร่วมกันทอดกฐินที่วัดใช่ไหมคะ การทำบุญเวียนเทียน นักเรียนก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ในการทำบุญเวียนเทียนในวันสำคัญทางพุทธศาสนา หรือ การทอดผ้าป่าสามัคคีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าพุทธศาสนิกชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะในการประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญต่างๆ นักเรียนเองก็เคยเข้าไปร่วมกิจกรรมเหล่านี้แล้วใช่ไหมคะ ไปทำไมก็เพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย แล้วก็เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปนั่นเองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ หัวข้อที่สี่นะคะ พระพุทธศาสนามีศาสนสถานเป็นแหล่งปฏิบัติกิจกรรมทางสังคมนะคะ วิถีชีวิตของพุทธศาสนิกชนจะมีความผูกพันกับวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานจัดกิจกรรม ต่างๆนะคะล้วน จะจัดกันในบริเวณวัดนะคะ ดังนั้นวัดจึงเป็นศูนย์กลางของชุมชน เรามาดูตัวอย่างค่ะ ประเพณีลอยกระทงใช่ไหมคะ ประเพณีสารทเดือนสิบ หรือการส่งเสริมพัฒนาชุมชนนะคะ ก็คือเป็นการปฏิบัติธรรมโดยการใช้สถานที่ของวัดในการประกอบ ศาสนา หรือในประกอบ พิธีกรรมต่างๆนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนช่วยกัน ตอบคำถามนะคะ คำถามที่หนึ่งค่ะ ศาสนาประจำชาติไทยคือศาสนาอะไร นักเรียนมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ กอไก่ ศาสนาซิกข์ ขอไข่ ศาสนาพุทธ คอควาย ศาสนาคริสต์ งองู ศาสนาอิสลาม นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ มาดูเฉลยค่ะ ศาสนาพุทธนะคะ ถูกไหมคะ เก่งมากค่ะ ไปดูคำถามที่สองเลยค่ะ สอง ใครคือศาสดาของศาสนาพุทธ มาดูคำตอบค่ะ กอไก่พระยะโฮวา ขอไข่พระอัลเลาะห์ คอควายพระนารายณ์ งองูพระพุทธเจ้า ใครคือศาสดาของศาสนาพุทธ นักเรียนมีคำตอบหรือยังคะ มาดูเฉลยค่ะ งองูนั่นเองค่ะ พระพุทธเจ้า ตอบถูกกันไหมคะ เก่งมากค่ะ ไปดูคำถามที่สามเลยค่ะ คำถามที่สามถามว่า พุทธศาสนิกชนใช้สถานที่ใดในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา กอไก่ค่ะ วัด ขอไข่ โบสถ์ คอควาย บ้าน งองู มัสยิด ได้คำตอบหรือยังคะ เก่งมากค่ะ มาดูเฉลยค่ะ กอไก่ วัดนั่นเองนะคะ ไปดูคำถามที่สี่ค่ะ คำถามที่สี่ถามนักเรียนว่า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับความสำคัญของพุทธศาสนา กอไก่ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ขอไข่ คนไทยทุกคนผูกพันกับพิธีกรรมทางศาสนา คอควาย หน่วยงานราชการใช้วัดเป็นศูนย์กลางจัดกิจกรรม งองู ศาสนาเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาประเทศ นักเรียนได้คำตอบไปยังคะ มาดูเฉลยค่ะ กอไก่ค่ะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ นะคะ ไปดูคำถามที่ห้ากันเลยค่ะ คำถามที่ห้านะคะ เพราะเหตุใดจึงกล่าวว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ กอไก่ เพราะมีพระสงฆ์จำนวนมาก ขอไข่ เพราะมีพระพุทธรูปจำนวนมาก คอควาย เพราะคนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา งองู เพราะคนไทยส่วนใหญ่นับถือพระผู้เป็นเจ้า ได้คำตอบหรือยังคะ มาเฉลยได้เลยค่ะ คอควายนะคะ เพราะคนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา นะคะ อันนี้ก็คือ แบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนฝึกทำนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอ ขอบคุณนะคะที่นักเรียนตั้งใจเรียนและก็ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอในเรื่องของความสำคัญของพุทธศาสนา นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ก่อนจะจากกันไปนะคะ คุณครูมี ใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำ ก็คือให้นักเรียนทำ ใบงานนะคะ คุณครูจะส่งให้ใน ไลน์ นะคะ อยู่ในห้องเรียนออนไลน์ ให้นักเรียนทำใบงาน โดยถ้าใครปริ้นได้ก็คือปริ้นนะคะ แต่ถ้าใครปริ้นไม่ได้ก็ให้นักเรียนทำใบงานนั้นใส่กระดาษ เอ สี่ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ